ระบบ VMS นะครับ หรือว่า Visitor Management System นะครับ ก็จะเป็นระบบบันทึกข้อมูลผู้มาติดต่อนะครับ จากแบรนด์ Dpark เครื่องเล็กพกพาสะดวกง่ายนะครับ ระบบใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ระบบนี้ก็จะมาทดแทนการแลกบัตรผู้มาติดต่อ หรือการจดบันทึกข้อมูลของผู้มาติดต่อในแบบเก่าๆนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้เครื่อง VMS ในการบันทึกข้อมูลแทน ระบบ VMS นะครับ สามารถใช้งานกับทางเข้าออกหมู่บ้าน ลานจอดรถ หรืออาคารสำนักงานที่มีบุคคลภายนอกเข้าออกตลอดเวลา เอ่อเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานเครื่อง VMS กันนะครับ ก็พอเปิดแอปขึ้นมาหน้าแรกก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ วันนี้ก็จะเอาไว้ให้รปภล็อกล็อกอินเข้าไปใช้ตัว แอปพลิเคชันนะครับ ก็ ตรงนี้ เข้าสู่ระบบ พอเข้ามาในหน้าเข้าสู่ระบบแล้วครับ ก็จะมาเจอหน้าแดชบอร์ด หน้าแดชบอร์ดนี้ก็จะมีแจ้งข้อมูลต่างๆนะครับ มีจำนวน รถเข้าจำนวนรถออก แล้วก็จำนวนรถที่อยู่ด้านในครับ แล้วก็มีจำนวนที่สแตมป์แล้วนะครับ ก็ เมื่อเราจะต้องการลงทะเบียน เข้านะครับ ก็กดที่ลงทะเบียนเข้า อ่าแล้วก็จะมีให้กรอกข้อมูลครับ จะมีชื่อบ้านเลขที่อ่าก็กด เลือกเลือกบ้านเลขที่ได้นะครับ จะมีเลื่อนหาบ้านเลขที่ อ่าเป็นนิตินะครับ แล้วก็มีเลือกยี่ห้อรถ อ่า แล้วก็เลขทะเบียนรถนะครับ แล้วก็ชื่อผู้มาติดต่อนะครับ ครับ แล้วก็มีเป็นจุดประสงค์นะครับ ปึ๊บ ก็จะมีเป็นตัวเลือกให้เลือกนะครับ หรือว่าถ้าใคร มีจุดประสงค์อื่นนอกจากในตัวเลือกก็สามารถพิมพ์ตรงช่องจุดประสงค์ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นถ่ายรูปรถหรือว่าถ่ายรูปเป็น บัตรประชาชนก็ได้นะครับ แล้วก็เนาะเช็คให้ดู ครับพอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ ครับ ก็จะเป็นสลิปออกมาอย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็นสลิปแบบปริ้นออกมาสองแผ่นนะครับ ถ้าอยากให้ออกมาแค่แผ่นเดียวก็เข้าไปตรงที่ตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็กด ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาแผ่นเดียว ตัวสลิปก็จะมีระบุเป็นตัว คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็มีเป็น วันที่ลำดับที่แล้วก็ ชื่อผู้มาติดต่อนะครับ แล้วก็ยี่ห้อรถ ทะเบียนรถ แล้วก็บ้านเลขที่ที่มาติดต่อนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ แล้วก็ชื่อผู้ทำรายการนะครับ ก็คือชื่อรปภ.นั่นเองครับ อพอได้สลิปมานะครับ ก็นำไปให้ลูกบ้านสแตมป์ให้นะครับ ก็ลูกบ้านก็จะมีแอปพลิเคชันหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันสแตมป์หน้านี้นะครับ แล้วก็กด เลือกที่ คิว อาร์ Code อ่า แล้วก็อ่าแล้วก็สแกนนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูล ผู้ที่มาติดต่อนะครับ แล้วก็กดสแตมป์ตรงนี้นะครับอ่า อ่าก็จะสำเร็จนะครับ แล้วก็ผู้ ผู้ที่มาติดต่อก็จะเอาไอ้ตัว สลิปที่สแตมป์เสร็จแล้วนะครับ ไป ออกได้ที่ทางออกนะครับ อพอผู้มาติดต่อ สแตมป์เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาที่ป้อมยามแล้วป้อมยามก็จะลงทะเบียนออกให้นะครับ ป้อมยามก็จะกดลงทะเบียนออกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสแกนอ่า แล้วก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าก็จะมีบอกข้อมูลมานะครับว่า ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าสแตมป์หรือยังเวลาสแตมป์เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ อ่า พอสแกนเสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับปึ๊บอ่าก็จะเป็นการลงทะเบียนออกสำเร็จนะครับอ่าตัวจำนวน ออกก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่สแตมป์ก็จะหายไปครับครับผมในกรณีที่ลูกบ้านประทับตรามานะครับไม่ได้สแตมป์ผ่านแอปนะครับ ก็ จะเข้ามาตรงลงทะเบียนออกตรงนี้นะครับ เพื่อสแตมป์ให้ลูกบ้านนะครับ ลงทะเบียนออกแล้วก็กดปุ่มสแตมป์นะครับ อ่า มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็กรอกรหัสธุรกรรมลงไปนะครับ หรือว่ากดสแกนก็ได้ครับ สแกนอ่าแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าครับพอสแกน คิว อาร์ Code ปุ๊บมันก็จะมีรหัสธุรกรรมเข้ามานะครับ แล้วก็กดยืนยัน อ่าก็จะเป็นการสแตมป์ออกนะครับ ระบบ VMS ของ Dpark นะครับ ยังสามารถปรับแต่งซอฟต์แวร์ให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้อีกด้วยนะครับ ประโยชน์การใช้งาน สามารถใช้บันทึกข้อมูลผู้มาติดต่อ กรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ สามารถ ดูข้อมูลย้อนหลังได้ ครับผมนอกจากตัว VMS Handheld นะครับ เราก็ยังมีระบบหลังบ้านนะครับ ก็คือไว้ให้นิติใช้งานนะครับ ในการดูแลมอนิเตอร์ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวแอปพลิเคชันไว้ให้ลูกบ้านใช้งานด้วยครับ ครับผมถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ